วิชากันศัตรูปองร้าย พุทธคุณมีไว้ป้องกันตัวดีนักแล ปฐมบทของเรื่องนี้ ว่ากันว่า พระคาถาบทหนึ่งจากโบราณนั้น มีอานุภาพในการป้องกันภัยจากศัตรู ผู้ใดที่บริกรรมไว้ติดตัว จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ผู้เล่าขอสมมุติชื่อชายผู้นี้ว่า น้าชล ชายผิวคล้ำตามแบบฉบับคนชนบท ชีวิตของแกผูกพันกับนาไร่ หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน ตรากตรำทำงานสืบต่อจากบรรพบุรุษ แต่นอกเหนือจากคราดและคันไถ แกยังมีวิชาติดตัวอีกหนึ่งบท ซึ่งในคืนอันตรายนั้น วิชานี้ได้ช่วยชีวิตแกเอาไว้ เรื่องมีอยู่ว่า คืนนั้น น้าชลไปนั่งดื่มกับเพื่อนในร้านเหล้า บรรยากาศเป็นไปด้วยความครึกครื้น แต่เมื่อฤทธิสุราเริ่มครอบงำ แกก็เริ่มเห็นช้างตัวเท่าหมู ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม แกเกิดเขม่นกับนักเลงต่างถิ่น แม้เพื่อนจะพยายามรั้งแขนดึงขาไว้ แต่แกก็สะบัดหลุด และเตรียมวิ่งเข้าใส่ ทว่า บุญมีแต่กำบัง ยังไม่ทันได้เผชิญหน้า น้าชลกลับสะดุดขาตัวเองล้มกลิ้งตีลังกา เท้าไปกระแทกตอไม้เลือดโชก ลุกไม่ขึ้น ต้องให้เพื่อนช่วยพยุงกลับเข้าไปในร้าน ใครจะคิดว่าภัยยังไม่จบ กลุ่มนักเลงต่างถิ่นเดินกร่างเข้ามาในร้าน สีหน้าเต็มไปด้วยโทสะ มือเปล่าไม่มา มีทั้งมีดทั้งปืน เพื่อนน้าชลหน้าซีดเผือดเหมือนไก่ต้ม ไม่มีใครพกอาวุธแม้แต่คนเดียว สถานการณ์เป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ถ้าปะทะกันขึ้นมา คงต้องมีคนตายกลางร้านเป็นแน่ ในเสี้ยงวินาทีแห่งความสิ้นหวัง น้าชลนึกถึงพระเวทบทหนึ่ง ซึ่งครูบาอาจารย์เคยสอนไว้ยามคับขัน น้าชลพนมมือขึ้น ตั้งจิตมั่น นึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามา จากนั้นก็เริ่มบริกรรมพระคาถาในใจ ครบเก้าคาบ แล้วเป่าลมปราณอาคมไปยังกลุ่มนักเลงที่กำลังเดินเข้ามา ทันใดนั้น เกิดลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาปะทะ ขนที่แขนลุกชัน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องระงมทั่วร้าน เฮ้ย พวกมันหายหัวไปไหนกันหมดวะ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เลยนี่วะ ค้นหาให้เจอ อัดให้เละเลยนะ กลุ่มนักเลงตะโกนหกเวก เดินพล่านราวกับมองไม่เห็นน้าชลกับพวกเลย ทั้งที่แกก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น เสียงในร้านเต็มไปด้วยความชุลมุน แต่ราวกับว่ามีม่านบางอย่างปกปิดไว้ พวกมันจึงหาใครไม่เจอเลยแม้แต่คนเดียว น้าชลกับเพื่อน รอดตายมาอย่างหุดหวิด ฝ่าเส้นยาแดงแห่งความตายที่รออยู่แค่เอื้อม นั่นแหละ คือพุทธคุณแห่งพระเวทที่ใช้ป้องกันภัยจากคนปองร้ายได้จริง ตามที่โบราณอาจารย์ท่านว่าไว้